5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ต้อนรับเดือนใหม่เดือนมีนาคมนะฮะ ก็ราคาทองคำนะครับ ก็ได้มีการ break channel นะครับ trend line ตรงนี้นะครับกลับเข้าไปในกรอบเดิมนะครับ รวมถึงเบรกเส้นกดตรงนี้ด้วยนะครับ ทำให้ราคาทองคำนะครับ มีแนวโน้มว่าจะไปต่อได้นั่นเอง หรือว่ากลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ว่าจะเทรดยังไงนะครับในวันนี้ ก่อนอื่นนะครับเมื่อวานเนาะเราวิเคราะห์ไว้นะฮะ ก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับ ก็คือราคานะครับได้มีการลงมาแตะ order box นี้นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไป และสามารถชนะโซนนี้ได้เลยนะฮะ นั่นก็คือโซน 38-43 นะครับ และก็ได้มีการขึ้นไปต่ออย่างที่เราคิดนะ ก็คือไปอีก order box หนึ่งนะครับ คือโซน 52 ถึง 58 นะครับ แต่ว่าไม่ถึงนะ ติดแนวต้าน 50 นะครับ แนวต้านจิตวิทยาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งแกะเกากันนะว่าจะเทรดตรงไหนนะฮะ จุดไหนน่า buy นะ จุดไหนน่า sell นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะลบราคาแล้วก็ลูกศรก่อนนะฮะ อันไหนที่คิดว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เนี่ยเมื่อวานก็เป็นท่านี้เลยนะ ตีดปุ๊บลงนะแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บโซน 52ถึง58 นะครับ order block ข้างบนนี้ผมจะขอเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับขอเก็บไว้เหมือนเดิมนะ ก็คือราคานะครับยังไม่ได้มาทดสอบอย่างจริงๆจังๆนะ เพราะฉะนั้นโซนนี้ยังใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราจะมาหาแนวรับแรกกันนะครับ ว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนโซนนี้พังไปแล้วนะครับ ขอเอาออกก่อนนะครับ trend line นี้แตกแล้วนะครับ ก็คือ breakout ไปแล้วนะ ก็ไม่ใช้แล้วนะครับ ขอเอาออกนะครับปึ๊บโซนแรกนะครับ order block ที่ผมมองเห็นนะครับ หรือว่าโซนที่เขาจะกลับมา retest เนี่ย จะเป็นโซนนี้ครับโซนนี้นะครับคือโซนแรก เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ให้มันเป็นตัวของ demand zone นะครับปึ๊บโอเคครับ อันนี้คือ demand zone แรกนะครับ แต่ว่าก็ผมไม่ได้ให้น้ำหนักมากนะว่าควรจะ buy หนักนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเป็นจุดที่สามารถลุ้น buy ได้นะครับผมในจุดนี้ โอเคนะครับ ถ้าแนะนำจะ buy นะครับ ก็ขอร่างกรอบนะประมาณ 37 นะครับ จริงๆมันก็คือการที่เขา break out โซนเดิมออกไปนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น โซนนี้นะครับ ถ้ามีราคากลับเข้ามาเนี่ยก็พิจารณา buy ได้ครับ ส่วนโซนที่2นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ buy นะครับ ก็กลับมารอที่โซนนี้เนาะนะครับ2526นะถึง28นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนที่พิจารณา buy ได้นะครับ ก็โซนนี้นะผมให้ไว้สัก26นะครับ ส่วนอันนี้ โซนนี้นะครับ38นะครับ หรือใครที่ sell มาแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วง 50 นะก็พิจารณานะครับ แบ่งปิดที่โซนนี้ได้นะครับ คือโซน 38 นะครับ ถึง 42 นะครับ 38 ถึง 42 พิจารณาปิดที่โซนนี้ได้นะครับผม Order block ข้างบนนะครับ ก็เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ช่วงถัดไปเนาะที่ราคายังไม่ได้ไปเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าราคานะครับมีการปรับตัวนะครับขึ้นไปนะครับ มองว่าราคามีการปรับตัวขึ้นไปนะ ปุ๊บมันน่าจะย่อลงมาได้นะครับ น่าจะย่อลงมาที่บริเวณแนวรับนี้นะครับ เป็นแนวรับแรกนะ หรือถ้ามีอะไรกดดันเพิ่มนะครับ ก็อาจจะลงมาที่อีก โซนหนึ่งได้เช่นกันครับมองไว้ประมาณนี้นะครับผม หรือนะครับหรือนะครับ ราคาอาจจะมีการปรับตัวลงมาเลยก็ได้นะ ปรับตัวสะสมพลังนะครับ ลงมาที่โซนนี้แล้วค่อยดีดขึ้นไปนะฮะเป็นไปได้2ทางนะครับมุมมอง พวกเรา Duotrader นะครับ ในวันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะ เพราะว่าวันนี้ก็มีข่าวนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่รุนแรงมากนะ ข่าวแรกนะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับ ของผู้บริโภคนะ เป็น U of Michigan นะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ออกมานะก็จะเป็นPMI นะครับของภาคการผลิตนั่นเองนะครับ ยังไงก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเป็นศุกร์สิ้นเดือนต้นเดือนนะครับ คาบเกี่ยวกันนะ อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะพูดคุยหรืออัปเดตเรื่องของกราฟเนี่ย ระหว่างวันนะก็คลิก เข้ากลุ่มที่อยู่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ